สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 17 นะคะ วันที่ 17 ธันวาคม 2564 นะคะ ก็หมาดๆเนาะ หลายๆท่านที่ถูก รางวัล แล้วก็ถูก2ตัวนะคะ บางท่านก็ถูก3ตัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับทุกท่านนะคะ บางคนได้ตัวเลขไป แต่ก็คิดไม่ออก เพราะว่าบุญวาสนายังไม่ถึงนะคะ บางคนก็ซื้อ 083 กับ 6 ประตูเลยลอตเตอรี่เป็นปึก โอเคก็พอได้ 83 ล่าง บางคนก็ไม่ซื้อค่ะ คือไม่ซื้อล่าง ซื้อนวลเลยกลับหมดเลยนวล 0 8 0 3 8 3 6 8 นำแต่ข้างบน68ก็นำแต่ข้างล่าง อันนั้นก็ตัด3ตัวตัดจาก3ตัวมาเป็น2ตัวก็ได้3หางนำแต่ข้างบน ก็มีท่านผู้ชม คนเฮาบุญวาสนาบ่คือกันเนาะเอาละเฮาผ่านแล้วผ่านไปเลยเนาะค่ะเนาะบัดนี้ สาวดำก็ได้เวลาแล้วก็สิจะขอกราบอาราธนา พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชนะคะท่านลงมาสอนธรรมขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจพ่อปู่นะคะสาวดำก็ได้อ่านให้พ่อปู่ฟังนะคะว่า FC นั้น ได้ฟังธรรมะพ่อปู่แล้วก็ทำให้จิตใจสบายขึ้น แล้วก็ธรรมะพ่อปู่นั้นลึกซึ้งนะคะ น้ำเสียงพ่อปู่นะคะแล้วก็ การสอนธรรมะพ่อปู่เรียกว่าสอนเข้าใจง่ายนะคะ วันนี้ก็ ช่วงเย็นๆท่านก็มาแล้วไปที่เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นสาวดำก็จะได้กราบขออาราธนา องค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราช ได้แสดงธรรมให้กับ FC ทุกท่านได้ฟัง กันนะคะสำหรับช่วงต่อจากนี้นะคะลูกขอกราบอาราธนา เรียนเชิญพ่อปู่ค่ะให้ธรรมะกับ FC ของลูกด้วยค่ะ
<coughs> วันนี้ ก็เป็นวันที่17จะเปิดวันวันนี้17อยู่ทั้งวัน วันนี้17อยู่เปิดมู่เปิดวันวันนี้ก็หลังจากนั้นแล้ว องค์เจ้าปู่ก็ได้ออกจากที่ประชุมมา ใหม่ๆสำหรับได้ไปประชุมในวันนี้อยู่ในภาคเที่ยง ก็เลยได้ออกมาจากที่ประชุม จะพูดเรื่องว่า คนที่ไปสวรรค์ น้อยมาก แทบไม่มีคนไป แต่คนไปนรกนี่แน่น แน่นเลยแน่นเอียดเลย เต็มทางเต็มถนนเลยจนล้นทางเลย บาปและบุญ เกิดจากการกระทำ บาปและบุญเกิดจากการกระทำ ความอะไรทุกอย่าง ก็ต้องเกิดจากการกระทำอย่างเดียว มีเหตุมันก็ต้องมีปัจจัย ถ้าไม่อยากทำตัวเองให้เดือดร้อนในภายหลัง อย่าคิดจะทำ สิ่งที่ไม่ดี ถ้าอยากมีสุขในภายหลังหรือปัจจุบัน ให้รีบสร้างคุณงามความดี เหมือนพ่อปู่มาอยู่ที่ สวนธรรมนั่นแหละ มาอยู่กับแฝงร่างแฝงกายแฝงจิตของร่างอยู่ ก็อยู่มาสร้างบารมีกับลูกกับหลาน หาที่สงัดสงัดอยู่ เพื่อสร้างอาศัยร่างมนุษย์ เพื่อเผยแผ่ธรรมะเพื่อเผยแผ่โชคลาภบุญวาสนาต่างๆ มนุษย์ บางคณะนี่ จิตใจแคบจิตใจไม่กว้างขวาง เราไหนแคบกับตนเอง แคบกับคนอื่น จิตใจคับแคบ จิตใจไม่เป็นผู้ให้ไม่เป็นผู้สละ แต่เรื่องนี้อยากให้ลูกหลานสายยานของพ่อปู่ศรีสุโธทั้งหลาย ให้ช่วยกัน ให้ช่วยกัน มีอะไรก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยกัน ให้กำลังจิตกำลังใจซึ่งกันและกัน ที่พ่อปู่ศรีสุโธที่ได้มีทุกวันนี้มาอยู่กับลูกกับหลาน มานั่งพูดมานั่งจมอยู่นี่นี่ ก็ได้กำลังใจจากลูกจากหลาน ได้กำลังใจจากลูกจากหลานจากร่างก็ดี หรือจากหนูน้อยก็ดีหรือจากผู้ที่อยู่ใกล้เคียงทุกๆคน
ฝาก FC ด้วย
F2 FC อะไรไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว จะเป็นอะไรลูกศิษย์ลูกหา
จ้ะ
พูดผ่านโลกโซเชียลเรียกว่าโลกสมัยใหม่ คนเราก็ต้องรู้จักเคารพกันเคารพน้ำใจกัน ถึงจะมีถึงจะทำมาค้าขายถึงจะเจริญรุ่งเรือง ใครดีดีตอบ ใครร้ายร้ายตอบ จริตนิสัยเดิมทีของพ่อปู่ศรีสุโธ ใครดีดีตอบใครร้ายร้ายตอบที่แรกไม่ทำเพื่อดับกิเลสของท่านไป ลูกหลานทั้งหลาย วันนี้ ถ้าได้เจอกันแล้วผ่านโลกโซเชียลออกไปแล้ว คนไหนที่มีบุญวาสนา ที่อยากเข้ามานมัสการหรือมากราบพ่อปู่ ก็ขอเชิญได้ที่สวนธรรม ไม่ต้องว่ามีปัจจัยมาหรอก เอาใจมาก็พอและกับตัวก็พอแล้ว เคารพกันด้วยใจ
สาธุ สาธุจ้ะ
ถือกันได้ด้วยใจมาหากันด้วยใจ มาเอายารักษาใจ กับพ่อปู่ มาเอายารักษาใจกับพ่อปู่ เพื่อไปรักษาใจอยู่ที่บ้าน พ่อปู่นี่เปรียบเทียบเหมือนคลินิกแล้วทุกวัน บางคนก็ซึมเศร้า บางคนก็ขายที่ขายทางไม่ได้ บางคนก็ แฟนทิ้ง บางคนก็เป็นโน่นเป็นนี่สารพัดที่จะเป็นมนุษย์ยุคทุกวัน เพราะว่าสังคมมันสมัยใหม่ ก็ต้องมาหาพ่อปู่อีก มาเข้าคลินิกกับพ่อปู่ศรีสุโธอีกที่สวนธรรม เอาไปเอามาพ่อปู่เป็นหมอละบัด เป็นหมออยู่ที่สวนธรรม เป็นหมออะไรเป็นหมอพ่อปู่ละบัดเป็นหมอเอา ล่างให้เป็นหมอก็เป็นไว้ โรคไหนร้ายแรงก็ ขอให้ไปหาคนใหม่นะที่โรคแรงๆ ส่วนมากที่มาหาก็โรคทรัพย์จาง ไม่มีทรัพย์ ติดหนี้ติดสิน ขอหน่อย เอาตรงๆนะเจ้าปู่นะ สามตัว โรคทรัพย์จาง เป็นทั่วบ้านทั่วเมือง ทรัพย์จาง มนุษย์นี่มาหาพ่อปู่บ่อยๆนี่โรคที่ถนัดจริงๆโรคที่หนึ่งนะมีข้อที่หนึ่งคือทรัพย์จาง ทรัพย์ขาดกระเป๋า ขอรางวัลหน่อยนะพ่อปู่ รางวัลที่หนึ่ง บุญไม่เคยทำสักบาทบอกว่ารางวัลหน่อยสักใบสองใบไม่เท่าตีหัวเลยระวัง พูดภาษาธรรมะนะพ่อปู่ก็ชอบพูดตลกให้ลูกให้หลานฟัง ไม่เคยนะ กินแต่เหล้าเมาแต่ยาพูดแต่นินทาผู้อื่นมาขอรางวัลกับพ่อปู่ว่าเป็นโรคอะไรโรคซับจาง หมอนี่ว่าไปเท่าตีหัวมันจักบาท มันถึกไม่เท่าล่างเนี่ยถึกไม่เท่าพ่อปู่เนี่ยแบบนี้ว่า พอพูดเพื่อไว้ตีกิเลสของท่าน เราทำบุญมาพอแล้วอานิสงส์พร้อมแล้วดวงพร้อมแล้ว ซื้อยังไงก็ถูกหวย ซื้อไปเลยๆจับไปเลยๆก็ถูก ขอพรกับพ่อปู่ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จได้ทุกๆคน ความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่ใจ ความสำเร็จก็อยู่ที่ใจ พรนั้นจะสำเร็จได้ พ่อปู่สามารถให้พรได้ทุกๆคน จะสำเร็จได้โดยเร็วหรือโดยช้าก็แล้วตั้งแต่บุคคลก็แล้วตั้งแต่จิตใจของท่าน ถ้าท่าน มีความอยากมากก็สำเร็จได้น้อย ผลประโยชน์ก็เอามาได้น้อย อยากผ่อนบ้าน อยากเสียค่างวดรถขอให้มันสำเร็จเร็วๆนะพ่อปู่ ขอพรให้มันสำเร็จเร็วๆนะพ่อปู่ถึงจะศักดิ์สิทธิ์จริงถึงจะเป็นพ่อปู่ศรีสุทโธของแท้ต้องพรนะต้องสัพพัญญูนะ มึงสัพพัญญูได้ไงจิตใจมึงไม่ตรงต่อกูนะว่า จิตใจมึงศรัทธากูต่อหน้ากูลับหลังกูเป็นอีกแบบหนึ่ง ต่อหน้ากูสาธุสาธุ บางทีที่มาลงท้ายด้วยไม่ได้ลงท้ายด้วยอนุโมทามินะบัดนี้ทาแม่บัดนี้ ลงท้ายด้วยอนุโมทาแม่ แม่พุ่นแม่นี่ แม่สีเรือน แม่สีแก้ว นั่งสมาธิก็ไม่เคยนั่ง มาบอกว่าพ่อปู่หนูได้ขั้นไหนนะพ่อปู่ ได้เป็นภริยาบุคคลหรือไม่ คนแล้วว่า เที่ยวทุกวันเจ้าก็เป็นภริยาบุคคลอยู่แล้วว่าถ้าไม่ใช่คนก็ไม่ใช่สัตว์แล้วว่า ก็บอกให้ลูกหลานฟังพูดตลกให้ฟังด้วยวันนี้ พูดตลกให้ฟังด้วยเพื่อขำขัน คณะโน้นคณะนี้มาหา วันนี้ก็เป็นวันดีวันที่เป็นสิริมงคล สำหรับลูกหลานทั้งหลาย คนไหนที่ไม่ได้รับโชครับลาภพรยังไม่ถึงจะได้เสียใจ
งวดนี้ให้ได้นะพ่อปู่
ทำตั้งแต่ความดีไว้ทำตั้งแต่ความดีไว้ลูกหลานเอ๋ย ขอให้ปังปังกันนะ งวดนี้ที่พ่อปู่ฟันธงให้พ่อปู่จะได้ใกล้ลงไปจำศีลแล้วละบัด
อืม
บอกลูกบอกหลาน ทุกๆคน
สาธุ
ขอบอกลูกบอกหลานให้เจริญในธรรม สร้างตั้งแต่คุณงามความดีไหว้พระสวดมนต์แล้วท่านก็จะได้โชคได้ลาภต่อไป
สาธุ
ถ้าว่าท่านกินเหล้า ท่านจะได้อยู่ถ้ากินบ่อยๆมันจะได้อยู่ ได้อะไรกวดตีหัวมานี่นะบัดกินเหล้าด้วยกันมันจะได้เรื่อง มันจะได้ฮีเหมือนกัน ถ้านั่งสมาธิมันก็ได้ฮีเหมือนกันฮีทางความดีฮีทางโชคทางลาภ ถ้าว่านั่งกินเหล้าเล่นการพนันบ่อยๆแล้วมันจะมีฮีเหมือนกัน มีทางมีเรื่องมีราว นี่แหละขอฝากธรรมะเตือนสติให้สำหรับลูกหลานทุกๆคน ถึงว่าเป็นสายยานพ่อปู่ศรีสุโธมาก่อนก็ดีหรือว่าไม่ได้เป็นก็ดี ก็ขอให้ตั้งใจตั้งจิตไว้จำไว้ ในเมื่อพ่อปู่ ได้บทหน้าที่ของพ่อปู่แล้วถ้าพ่อปู่ได้ลงประจำศีลละบัด จะไม่มีผู้ใดสอนละบัด จะเหลือไว้ตั้งแต่อยู่ในแผ่นซีดีหรือ เหลือไว้ตั้งแต่ที่เขาบันทึกไว้นั่นแหละของมนุษย์
ที่ ลงช่อง
เหลือไว้ซ้ำนั่นแหละ ต่อไปก็ เป็นอนุโมทาแม่เราไม่มีผู้ใดสอน
สาธุสาธุ
ขอเจริญธรรมขอลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนมีแต่ความเจริญ
สาธุ
ขอให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุสาธุสาธุจ้า ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ฟังธรรมะจากองค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชนะคะวันนี้วันที่17 ธันวาคม 2564 ค่ะ เราฟังแล้วเราก็ ติดในเสียงธรรมพ่อปู่เนาะค่ะท่านบอกแล้วนะคะว่าวันนี้ท่านก็ให้มาแล้วแต่ท่านให้ลงพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะ